ชั่วโมงครึ่งนะฮะ จะได้ฉ่ำกันไปด้วย
เอาให้หลับตาเลยครับ
<laughs> อ๋อเหรอฮะเพราะว่าอ๋อจะต้องมีนอนในช่วงบ่ายด้วยใช่ไหมฮะ <laughs> เนอะเนอะ
ไปเรื่อยๆนี่อาจจะเริ่มตาปิด
เลิกอ๋อเลิกงั้นต้องรีบคุยก่อนเลย
ใช่ครับใช่
หลานๆสวัสดีครับพี่ทีน้องพีทักทายทุกคนหน่อยเร็ว
สวัสดีทุกคนก่อนเลยลูก ทักทายก่อนทักทายทุกคนก่อนครับ
สวัสดีครับ
พี่ทีอะครับพี่ที
สวัสดีครับ
อ่า
เฮ้ ยเก่งมาก
โอเค
ค่ะ
เดี๋ยว
ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
เฮ้ยเริ่มโชว์เมื่อกี้คือปังมาก คือพูด key message ครบมีการชูด้วยและแก้วบอกเลยนะฮะผู้ใหญ่ยังชูไม่ได้ขนาดนี้นะฮะโลโก้ออกหันหน้านะฮะปรบมือให้กับพี่ธีร์น้องพีด้วยครับผมเก่งมากลูก
ลูก
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากครับช่วงนี้ก็จริงๆครอบครัวเราขยายใหญ่ขึ้นไม่ทราบไม่ตาม
ใช่ ดูสิ
ตอนนี้
แฝดสาวอีกสอง
ใช่ครับ
ครับ
ก็ที่บ้านก็วุ่นวายนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับวันนี้จริงๆก่อนออกมานี่ลูกสาวก็ร้องไห้บอกว่าอยากไปด้วยมาด้วย
โอ้ยอยากมาด้วยเนาะ
อยากไปอยากไป
เออระวังนะระวังนะ <laughs> อยากมาอยากมาเป็นไงก็คือช่วงนี้ที่เขาบอกว่า1 วันพันเหตุการณ์
ใช่ครับ
เรื่องจริง
อันนี้พันเหตุการณ์ต่อหนึ่งคนหรือเปล่าฮะน่าจะสัก4,000เหตุการณ์ไหมฮะ
น้องพี่คนเดียวก็ประมาณ 1,200
ใช่ตอนนี้เขาเวลาเขาสนใจอะไรเนี่ยเขาจะถามทั้งวัน
<laughs> ก็ประมาณนี้ ถามทั้งวันเลยเออจริงจริง
ตอนนี้หนูสนใจเรื่องอะไรลูก
storm หรือเปล่า storm หรือเปล่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติใช่ไหมครับ
หลายคนถ้าเผื่อแบบว่าตามบ้านเราก็จะแบบว่าช่วงนี้เขาจะถามว่าแบบทอร์นาโด
ทอร์นาโด
เกิดที่ไหน ทอร์นาโดเกิดที่ไหนลูกรู้ไหมลูก
ที่อเมริกา
โอ้ยนี่ไงทอร์นาโดเกิดที่อเมริกาแล้ว
ถามทั้งวันฮะวน
เหรอ
ถามอันเดียวด้วยเกิดที่ไหน
เอาเหรอฮะ <laughs> เอาแต่นี้
ตอบไปแล้วก็ยังถามซ้ำ
ตอบไปแล้วด้วยเออ แล้วทอร์นาโดทำท่าได้ไหมครับทอร์นาโดจะต้องเป็นยังไงครับเนี่ย
โดทำ
เป็นยังไงลูก
ทอร์นาโดเป็นยังไงลูก
โดทำไงทอร์นาโดทำไงไหนทำท่ายังไงไหนครับหมุนให้ดูหน่อยได้ไหมลูกหมุนให้
มันต้อง หมุนหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับหมุนหมุนอย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้ย
เป็นหัวไหม
<laughs> หมุนหนึ่งรอบหมุนหนึ่งรอบ รอบเดียวรอบเดียว อ่ะฝั่งนี้ก็จะถามเรื่องแบบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อ่า
ใช่
นะฮะ
พี่ทีก็จะเป็นแนวแบบปัจเจก นั่งคนเดียวนั่งเล่นหุ่นยนต์คนเดียวจิ๊กซอว์คนเดียวอะไรเงี้ยหรือพี่ก็จะมาขอวาดระบายสี
อ่า robot
โร
ดู
เป็น
บอท
อยู่เหมือนเดิม
แนวสมาธิ
พี่ทีแปลงร่างโชว์ได้ไหม
นะ
แปลงร่างโชว์เหรอ
แปลงร่างโชว์ได้ไหม
เฮ้ย เมื่อกี้เขาทอร์นาโดแล้วหมุนรอบนึงแล้ว
แปลงร่าง
พี่ทีครับ ไหนอันนี้แปลงร่างเป็นทอร์นาโดใช่ไหมครับ
ไม่คิดว่าเราไปชอบทอร์นาโดกับ เล็ก
อ๋อทอร์นาโดกับ T-Rex สไปเดอร์แมน
ห้ามขาดนะครับทีเล็ก
ห้ามขาด T-Rex สไปเดอร์แมนฝั่งนี้เป็น
ใช่ จะทิ้งใครไว้ไม่ได้
robot กำลังกลายร่างหรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมครับ ไหนลองกลายร่างให้ทุกคนดู อะไรนะ อ๋อเหรอโอเคอยู่ด้านล่างใช่ไหม robot อยู่ด้านล่างโอเคโอเค
มานั่งนี่ลูกมา
มา
มา
นั่งคุยกันนั่งคุยกันนี่ไงฮะความน่ารักของ
คือก็ต้องบอกว่าแบบชีวิตก็คือวุ่นวายมากจริงๆครับผมเพราะฉะนั้นอะไรที่แบบว่าเราสามารถแบบลดขั้นตอนหรือว่า
อ่ะฮะ
ทำให้แบบชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นด้วย
อ่าฮะ
Innovate เนี่ย
เออ
ทำทันที
นี่ไงฮะเขาไปยืนอยู่หน้าเครื่องแล้วด้วย
ใช่
ใช่ไหม
ที่เขาบอกว่าทำไมตรงนี้สีขาวอ่ะเพราะว่าที่บ้านสีดำ
เออ อาที่บ้านสีดำอ๋อก็คือมีหลายสี
ใช่ครับ
แต่ว่าคือรุ่นเดียวกันเลยหรือเปล่าฮะ
รุ่นเดียวกัน
เรา My Ice
My Ice
ใช่
ใช่
เป็นยังไงบ้างแชร์ความประทับใจหน่อยเพราะว่าแน่นอนเป็นครอบครัว Coway แล้วคือแบบใช้จริง
ใช่คือจริงๆบ้านเราอะค่ะใช้ Coway มาตั้งแต่พี่ธีร์น้องพีเด็กๆแล้ว
อ่าฮะ
แล้วก็ใช้เรื่อยมาจนตอนนี้ก็คือเป็นรุ่น My Ice
อ่าฮะ
ที่ชอบมากเลยก็คือว่าเขาทำน้ำแข็งได้
ทำน้ำแข็งได้
นอกจากจะเป็นเครื่องกรองน้ำแล้วนะคะทำน้ำแข็งได้มีน้ำร้อนน้ำเย็นอุณหภูมิห้องคือครบหมดเลย
โอ้
คือไม่ต้องไปนั่งแบบว่าเสียเวลา สั่งน้ำยกเป็นถังๆเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ย
จริง จริง
แล้วก็ที่ดีอีกอันหนึ่งก็คือว่าไม่ต้องกังวลเรื่องการแบบดูแล
อ่าฮะ
เพราะว่าทาง Coway เนี่ยเขามีน้องโคดี้
ครับ
ค่ะที่จะเข้ามาคอยเปลี่ยนไส้กรองทุก4 เดือนแล้วก็มาล้างเครื่องทุก2 เดือน
อืม
โดยที่เราไม่ต้องตั้ง calendar เลยนะ
อ่าฮะ
น้อง Coway เขาจะรู้เลยว่าคิวเราเมื่อไหร่แล้วเขาก็จะมากดกริ่งเข้ามาดูแลเรียบร้อยเลย
จริงนี่แหละฮะกับการที่เรื่องวันเรื่องอะไรนะหนึ่งวันพันเหตุการณ์ต่อหนึ่งคนแล้วเนี่ยถ้าหายไปสักเรื่องหนึ่งให้ Coway ได้จัดการมีพี่โคดี้มาจัดการก็จะดีมากเลยใช่ไหม
ดีมาก
มาก
<laughs> สบายเลยแบบนี้
เราเอาเวลาไปคอยวิ่งจับระวังลูก
<laughs> เนอะเอาเวลาไปวิ่งจับนี่แหละฮะบรรยากาศที่บ้านก็แบบนี้เลยเนาะ
มานั่งตรงนี้ลูก ใช่
นี่ก็เพิ่มมาอีกสองด้วย
นี่ตัวนี้ ใช่ครับ
<laughs>
เรียกว่าแบบวุ่นวาย
เออแต่ว่าสนุกสนานและอีกอย่างเมื่อกี้ที่พี่ออยพูดก็คือเรื่องของน้ำแข็ง
อ่า
แล้วเป็นน้ำแข็งที่สะอาดด้วยนะเพราะว่ามาจากน้ำที่กรองแล้ว
ใช่ครับ กรองแล้วด้วยเรียบร้อยแล้วก็เป็นน้ำที่เราใช้ดื่มกินอยู่แล้วแล้วก็แค่กดเท่านั้นเองบางทีเราลืมทำน้ำแข็งนะ
อ่าฮะ
มันเป็นอะไรที่แบบว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตยุ่งยากมากเลยแล้วเราเป็นคนชอบเคี้ยวน้ำแข็งด้วยไง
อ่าฮะ <laughs>
น้ำคือแบบว่ากดมาเย็นๆแค่น้ำแช่เย็นมันไม่พอ
เออ
ทานน้ำแข็งด้วย
ใช่บางทีอยากจะแบบเย็นมากๆแล้วน้ำแข็งเขาก้อนเล็กๆนะพอดีคำ
ใช่
ครับ
เคี้ยวง่าย
อ่าฮะนี่ฝั่งนี้เขาแบบฟันดาบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะใช่ไหม
มีหางมีหาง
หางเหรอ
ไหนแปลงร่างแปลงร่างเลยลูก
อ๋ออันนี้ หางไดโนเสาร์หรือเปล่าครับเนี่ยใช่ไหมครับใช่ไหมอุ้ย แปลงร่างยังแปลงร่างยัง นี่เห็นว่าไม่ชอบ เขาเรียกว่าอะไรขี้ร้อนใช่ไหม
หรอ
ที่ร้อนคนนี้ต้องถ้าเกิดน้ำต้องเป็นน้ำเย็น
น้ำต้องเป็นเย็นเลยเหรออ๋อเหรอ
เย็น
น้ำไม่เย็น
กดเขากดน้ำเองด้วยนะคะ
อันนี้
คือจริงๆอ่ะนอกจากที่ มันมีฟังก์ชันต่างๆที่ออยบอกไปแล้วอ่ะข้อดีอันนึงก็คือเด็กๆอ่ะเขาใช้ง่ายเด็กๆใช้ได้คือเขาดูเรากดเนี่ยแป๊บๆนึงเขาทำตามได้แล้ว
อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ เออ
แล้วก็เวลาเขาหิวน้ำเขามากดกินเองเลยโดยที่เราก็ไม่ต้องไปนั่งวุ่นวายกับเขา
เนอะ แล้วก็คืออีกอย่างคือเรื่องความปลอดภัย Coway ก็ดูแลด้วยเขา
ใช่
ใช่ครับ
มีปุ่ม Child Lock
ใช่ใช่เพราะว่าเครื่องคือต้องบอกว่าเขาทำน้ำร้อนได้ด้วยใช่ไหมครับที่น้ำเย็นเราไม่เป็นห่วงหรอกว่า
ใช่ อ่าฮะ
มันจะลวกตัวอะไรมันก็แค่เย็นๆนะ
อ่าฮะ
น้ำร้อนนี่เขาร้อนมากร้อนแบบว่า
เออ บาดเจ็บได้
ร้อนแบบเกือบเดือดอะนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นมันก็อันตรายเหมือนกันนะครับถ้าจะไม่มีตัวล็อกซึ่ง
เออ
Coway ถ้าเผื่อคุณใช้ Coway ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย
อ่าฮะ
แต่ตอนนี้ห่วงเรื่องที่ไม้จะมาฟาด
<laughs>
ลูก
นี่แหละความบันเทิงที่เกิดขึ้นความบันเทิงที่เกิดขึ้นนะฮะแต่ว่าคือเครื่องเดียวคือจบเลยจริงๆ
นั่งก่อนลูก ใช่ครับ
เนอะ <laughs> ไปไหนดูอะไรดูอะไรด้านล่างมีอะไรลูกมีอะไรลูกด้านล่าง เจออะไรเปล่า
มันมีอะไรลูกน้องพีข้างล่างอ่ะ
T-Rex T-Rex สไปเดอร์แมนอยู่ด้านล่างปะครับ happy นี่ไง happy มางาน Coway happy เลยเออ เนอะแต่นี่แหละก็คือ น้ำเป็นสิ่งที่สำคัญมากอะไรนะอะไรนะ
เขาบอกว่า empty มันไม่มีอะไร empty แปลว่าไม่มีอะไร
อ๋อ empty empty โอเค empty
ต้องถามว่านี่ Coway ดูแลยังไงลูกเดี๋ยวลูกไปช่วยพ่อก่อน
<laughs> น้องพีครับ พี่จีครับ
ไม่ลุกขึ้นมาหน่อยลูกลุกขึ้นมา
<laughs> อ๋อหรือว่าเข้าสู่โหมดของการนอนกลางวันแล้วหรือเปล่า
ไม่น่าจะใช่
<laughs> อ๋อไม่น่าใช่นะยังนะเออแต่นี่แหละ
แล้ว
<laughs> ถือเลยถือเลยนี่ เออ
ไม่ทราบใครเอาไม้ให้เขาละ
<laughs> เดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นไงเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นเดี๋ยวเราเข้าสู่เกมแน่นอนอ๋ออีกอย่างที่อยากพูดถึงช่วงนี้แบบว่าอินกับการเตะบอลใช่ไหมครับทุกค่นได้ดูคลิปกันหรือเปล่าฮะ
นี่ไง อ๋อใช ช่วงนี้ เด็ก เตะบอลมา
ใช่ไหม
ตอนนี้เขาปิดเทอมไงแล้วคราวนี้เนี่ยคือสนามบอลเนี่ยค่ะอยู่ติดกับฟิตเนส
นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
เขามีเขาไปออกกำลังกายก็เลยคิดว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบเหมาะกัน
เออ ครับผม
ลูกก็เตะบอลพ่อก็เข้ายิมใช่ไหม
อ่าฮะ อันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เขาวิดพื้น
อันนี้คือท่าวิดพื้นเหรอ
ใช่
ท่าวิดพื้นของน้องพีเหรอเนี่ย
ไม่พื้นหน่อย
มันเป็นยังไง <laughs> มันเป็นยังไง
เขาบอกว่าอย่างนี้มันง่ายกว่า
อันนี้คือวิดพื้นเหรอ
วิดพื้นไม่ใช่อย่างนี้ลูกวิดพื้นต้องแบบว่า
อุ้ย
<laughs> ระวังลูกระวังลูก
วิดพื้นมันต้องยืดขาออกมา
ยืดขาออกมาใช่ไหมอุ้ยระวังนะ <laughs> โอ้แข็งแรงแข็งแรงนี่ <laughs> อ๋อแต่ก็คือไปออกกำลังกาย
จริงสถานที่ออกกำลังกายก็ใกล้ๆกับยิมที่เราไป
ยิมใช่ไหมเออระวังนะลูกโอเค ก็เลยไปทั้งออกกำลังกายด้วยแล้วก็ไปให้ลูกๆได้ไป
ใช่ครับ ใช่เพราะว่าช่วงนี้
ปล่อยพลัง
ช่วงก่อนหน้านี้ไม่รู้ทราบกันหรือเปล่าว่าผมก็แบบไปฟิตร่างกายเหมือนกัน
มีใครจะไม่ทราบเหรอฮะใช่ไหมฮะ อ๋อหรือนี่ ไม่มีใครรู้เลยเหรอฮะ ไม่รู้อะไรนะฮะ ต้องถอดโชว์เหรอฮะเอาละถอดโชว์ได้ไหมฮะ
เอาโชว์เรา
ถอดโชว์สักหน่อยไหมฮะ โอ้โหนี่คือไม่มีเสียงเลยนะแต่กล้องมาพร้อมแล้วอะ
โชว์อย่างเดียวไม่ดีต้องวิดพื้นโชว์ดีไหมคะแม่
เอาแล้วเอาเถิดเอาให้หมดเอาถอดก่อนแล้วกันฮะเราไปทีละ step ใครอยากให้พ่อพ่อถอดเสื้อโชว์ขอเสียงหน่อยเร็ว ดูจากรูปมันจะไปเชื่อได้ยังไงฮะยุคนี้ AI เขาเนียนมาก
อ่ะใช่
ยุคนี้ AI มันเนียนสุดๆเลย
เดี๋ยว
ฝั่งนู้นดังมากก่อนเลย
ฝั่งนี้ดังมากถอดเลย มาครับเราซาวเสียงจากลูกๆดีกว่า
อ่ะ
น้องพีครับ
ให้พ่อถอดได้ไหม
น้องพีให้พ่อถอดไหมครับ
พี่น้องพี
น้องพี่ถอดชุดวิดพื้นกับพ่อได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
วิดพื้นกับพ่อได้ไหมลูก
ขอช่วย
ถอดเสื้อจะได้รู้ว่าเราฟิตไงลูก
พ่อหุ่นดีไงครับพ่อหุ่นดีก็ต้องถอด
ใส่สูท ใส่สูทแล้วมันวิดพื้นไม่สะดวกลูก
ถอดโชว์
ไอ้สูตรแบบอย่างเงี้ยถอดออกอย่างเงี้ย
อะไรนะ
จะอายคนไหม
ไม่อายแน่นอนสมมุติน้องพีถอดนะทุกคนกรี๊ดเลย ลองดูไหม
ลองดูไหมลูก
เอาเดี๋ยวพ่อถอดก่อนอ่ะ
ลองดูไหม อ่ะพ่อก่อนดีกว่า ดูซิว่าเสียงเอ้ย โอ้โห พ่อมัน
เอาบ้าง
เอาถอดบ้างถอดบ้าง พี่ทีครับ อุ้ยเอาแล้วพ่อกับน้องพีถอดแล้วนี่ เท่เหลือเกิน มาแล้วมาแล้ว เอา นี่
ยุขึ้นมากเลย
เก่งมาก วิดพื้นโชว์เลยดีกว่า
อ่ะ
วิดพื้นแข่งกับพ่อไหม
น้องพี่เดี๋ยวดูพ่อวิด
แต่ต้องให้พ่อสอนหรือว่าน้องพีเป็นคนสอน ถ้าวิดพื้นเป็นยังไงครับ วิดพื้นเป็น <laughs> เห็นตัวเองเห็นตัวเองวิดพื้นยังไงครับ น้องพีครับ
น้องพี่เดี๋ยว
วิดพื้นโชว์วิดพื้นโชว์ นี่แหละฮะ
ไม่อยากไม้ก่อน
ใช่ น้ำดื่มที่สะอาดก็จะได้พลังงานดีๆแบบนี้ เห็นไหมพลังดีแต่เช้าเลย <laughs> นี่
อ่ะ
เห็นไหมอ๋อนี่วิธีออกกำลังกายของพ่อๆนะฮะอ๋อเป็นอย่างนี้นี่ <laughs> วิดพื้นกันวิดพื้นกัน น้องพีครับวิดพื้นกัน พ่อ วิดแล้วนะ รู้แล้ว
เหรอ
พี่ทีน้องพีอยู่บนหลังพ่อๆแล้วให้พ่อๆวิดดีกว่าดีไหมปีนหลังพ่อๆเลยอ่ะดีไหมทุกคนพ่อแข็งแรงขนาดนี้ปีนหลังพ่อๆเลยปีนหลังพ่อๆเลยอ้าวพ่อๆวิดเลย โหเหลือๆบอกเลยว่าเหลือๆปีนเลยปีนเลย ปีนเลยปีนเลย มาครับนี่ เบาเบาสบาย พี่ทีขึ้นเลยพี่ทีขึ้นเลย พี่ทีขึ้นเลยทุกคน ด้วยกันสองคนลูกด้วยกันสองคนอุ้ยทีเล็กทีเล็ก หนึ่งสองสาม เก่งโอ้โหพ่อชิลมาก โอ้โหทำไมไปนอนบนพื้นขนาดนี้นะฮะนี่ อีเวนต์ Coway นะฮะนี่ <laughs> สนุกสนานกันมากๆเยี่ยมมาก
เขาบอกว่าบีมเขาทานน้ำวันหนึ่งนี่2 ลิตรเลยนะ
2 ลิตรเลยเหรอฮะ
แล้วเขาบอกว่าพอเขาออกกำลังกายอ่ะ
ครับ
เราก็มี cardio ด้วยมันจะเสียน้ำเยอะไง
อ่าฮะ
เขาก็จะทานน้ำ เข้าไปเยอะ
ใช่ไหมพ่อครับเป็นไงเจอลูก2 คนทับเข้าไป คนละประมาณกี่กิโลครับตอนนี้
ๆเกือบ20
อุ้ยนี่40 โล <laughs> ยอด พ่อฟิตมาก40 โลงั้นการดื่มน้ำก็สำคัญมากพ่อดื่มน้ำเยอะเลยใช่ไหม ไหนฮะไมค์อยู่ด้านนี้ เอานี้
2 ลิตรครับตอนนี้เอาน้ำให้ผมดื่มก่อนเลยครับ
<laughs> หิวน้ำเลยทีเดียว
คอแห้งเลย
คอแห้งกันนี่ฮะมาละมาละ
เรียนมาแล้วค่ะ
เอ้ยนี่ ต้อง
ดูแลดีเหมือนแบบนี้เลย
นี่ จริงๆนะ ผมก็มีเครื่อง Coway อยู่ที่บ้านรู้สึกว่ากดง่ายมากกดเองได้ฮะแต่พ่อคือต้องให้หม่ามีกดให้เหรอฮะ
ครับแทบจะเป็นง่อยแล้วครับ
<laughs> หม่ามีดูแลดีเหลือเกินหม่ามีดูแลดีไหมครับ
นี่ดูแลดีครับ
หม่ามีดูแลดีไหมครับ นี่
ดีที่สุดในโลกเลย
เอ้ย
แล้วโคเวอะครับโคเวอะ
เขาไปทำงานให้เราเยอะมากตลอดทาง
เฮ้ยทำน้ำให้เยอะมากตลอดทาง
อาจจะไม่ได้คอนเซ็ปต์นะครับแต่ว่า
<laughs> แต่ว่า
โอเค
ใจความได้อยู่
ใจความได้อยู่
ได้อยู่เฮ้ยจำได้มีคลิปที่พูดอยู่ใน TVC ด้วยอยากให้เปิดให้ดูได้ไหมฮะแล้วเดี๋ยวให้ฟังกันสดๆสักรอบดีกว่า
เรายังไม่ใจสุด
ไหนคลิปครับดูมาฮะ นี่ คลิปมีไหม คลิปมีไหม มาฮะ แล้วเดี๋ยวเรามาพูดพร้อมกันไหม น้องพีมาดูนะดูพร้อมๆกัน นี่ไงนี่ไง
เนื้อโคเว
ฮะ จำได้ไหมว่าพูดอะไรครับจำได้ไหมมั่นใจสุดๆ
มั่นใจสุดๆ
เก่งมากตาน้องพีแล้วน้องพีพูดว่าดูแลดีเหมือนหมามีออย
ดูแลดีเหมือนหมาไม่ออย
เอาให้ทุกคนเห็นเลย
เอาให้ทุกคนเห็นได้ไหมลูก
เอาใหม่เอาใหม่เอาให้ทุกคนเห็นเลย <laughs> ไปตรงนู้นละ ดูแลดีเหมือนหมามีออยนี่แหละครับโคเวก็จัดให้แบบนี้เลย <laughs> มั่นใจสุดๆเลย
มีใครสามารถทำให้เด็กนี่เขายืนอยู่เฉยๆมั้ง
<laughs> บอกวิธีหน่อยใช่ไหมฮะ
แต่ผสมยาแก้แบบให้ง่วงอะไรอย่างเงี้ย
บอก เนื้อโคเว แต่ต้องบอกว่าน้ำที่บ้านเนี่ยครับถ้าสมมติว่าเราเมื่อไหร่เราจะกดเนี่ยเขาจะวิ่งมาบอกว่าขอกดเอง
กดเอง
เขาชอบ ใช่ไหมความรู้สึก ว่าแบบมันเป็นกลไกที่แบบว่ามันกดแล้วมีน้ำออกมาเลยทันทีแล้วน้ำก็เย็นด้วยแล้วก็ชอบน้ำแข็งด้วย
จริง จริง เนาะเนาะนี่แหละครับ
เด็กจะชอบ
ผู้ใหญ่ใช้ได้เด็กก็ใช้ได้มีชาวล็อกดูแลให้ดีแบบนี้ได้น้ำที่สะอาดแล้วก็มีคุณภาพเล่นเกมกันหน่อยดีกว่าเรามาทายใจกันหน่อยดีกว่ามาฮะทีมงาน hand prop ขึ้นมาเลย เล่นสักหน่อยดูซิว่าจะรู้ใจกันหรือเปล่า นะเพราะว่าแต่ละคนนี่ก็ดื่มน้ำแตกต่างกันไปแต่ Coway ก็คือมีให้หมดเลยจะน้ำอุณหภูมิห้อง ambient หรือว่าจะ cold หรือว่าจะน้ำร้อนก็มีให้รวมถึงน้ำแข็งด้วยโดยเฉพาะรุ่น My Ice นะมานั่งเล่นกันหน่อยดีกว่า
อะไรครับมานั่งเล่นกันลูกนะ นี่มีของพี่ธีร์น้องพี
มาฮะ มาครับ มาดูคำถามกัน
โอเคเราจะมาเล่นเกมกัน
เดี๋ยว ให้เดี๋ยวแบ่งพ่อๆด้วยแล้วเดี๋ยวเราฟังจากคำถามนะฟังจาก <laughs> คำถามก่อนนะ
ก่อนแล้วเอา
พี่ทีอ่ะ
พี่ดีพอให้แล้วลูกพี่ดีมานี่มา
พี่ทีกลับมาก่อนลูกพี่ทีกลับมาก่อนลูกมา
มึงละ
อ่ะเดี๋ยวให
ง่ายมากช่วง้
พี่ทีกับน้องพีฟังคำถามพร้อมกันใครที่ชอบดื่มน้ำเย็น
ใครที่ชอบดื่มน้ำเย็นลูกเอาไหนเลือกให้พ่อหน่อยใครชอบดื่มน้ำเย็น
ใครชอบดื่มน้ำเย็นครับ ใครชอบดื่มน้ำเย็นคนไหนเอ่ย คนไหนเอ่ย คนไหนฮะ
พี่กับน้องพีค่ะ
พี่ทีกับน้องพีเลยใช่ไหมดื่มน้ำเย็นกันทั้งคู่เลย Coway ก็มีให้ครับปุ่มโคนะฮะและเป็นแบบโคพลัสก็มีด้วยนะฮะคือเย็นเจี๊ยบเลยเยี่ยมมากเยี่ยมมากอ่ะต่อไปฮะใครชอบทานน้ำแข็ง
น้ำแข็ง
ทายกันดูฮะใครฮะ
ในทางบ้านเลย
ใครครับทางบ้านเลยเหรอ ชอบทานน้ำแข็งกันหมดเลยโอ้โหอากาศมันร้อนครับงั้นไม่มีเครื่องกรองน้ำที่สามารถทำน้ำแข็งได้นี่เป็นเจ้าเดียวเป็นรุ่นเดียวเลยนะฮะเก่งมากๆและแน่นอนเป็นเครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำแข็งอ่ะพี่ๆคือน้ำแข็งก็จะเป็นน้ำแข็งที่สะอาด
ใช่ค่ะ
เรามีความกังวลในเรื่องนี้กันอยู่แล้วเนอะว่าแบบน้ำแข็งสะอาดไหมอ่ะ
ใช่
ใช่
เครื่องกรองน้ำที่ทำน้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งจากน้ำที่กรองมาแล้วอ่ะ
น้ำแข็งบางทีไปซื้อมาก็แบบว่า
เนอะ ไม่ชัวร์
ใช่มันไม่ชัวร์
นี้ตอนนี้ลูกสาวก็จะน้ำแข็งอีกแล้วนะ
ใช่ไหม
เราก็จะเอาน้ำแข็งเนี่ยแหละของ Coway ให้เขาทานเพราะว่า
อ่าฮะ
ก้อนมันเล็กแล้วก็
อ๋อ
มันสะอาด
เคี้ยวง่ายเคี้ยวมันด้วย
ใช่ไทย
<laughs> สนุกมากเลยนะฮะเอาต่อเนื่องกันที่ใครชอบทานน้ำอุณหภูมิห้องชอบดื่มน้ำอุณหภูมิห้อง
มามีเลย
มามีเหรอเอาเหรอ
เอางี้ อ่า
อ๋อมามีชอบดื่มน้ำอุณหภูมิห้องโอเคโอเคนะฮะต่อที่ใครชอบดื่มน้ำร้อนชงชา
ที่ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเป็นกวี
เหรอ
กินสัมผัส
ครับผม ติดมาจากแม่ผมเอง
อ๋อเหรอชงชานะชิวๆชิวๆใครชอบดื่มน้ำหวาน
อ่า
น้ำหวาน
น้ำหวานใครครับ
จริงๆแล้วออยนะฮะ
ช่วยลูกด้วย
น้ำหวานน้ำหวานเปล่าน้ำหวานเปล่า
ชอบดื่มน้ำหวานไหมลูก
ชอบไหม ไม่ชอบหรอหรอ
ชอบหรือชอบดื่มน้ำแข็งไหม
น้ำแข็งไหม
ชอบน้ำเย็นไหม ชอบน้ำเย็นไหมครับ
มา ถ้าชอบเรามาทำเครื่องดื่มเย็นๆกันดีกว่า
อ่า
ดีไหม
เลย
มาเราขยับไปทางด้านนี้เล็กน้อยเลยเดี๋ยวให้ทีมงานเตรียมความพร้อมบนเวทีสักครู่เดียวนะ มาครับ มา
พื้นที่
นี่เลยครับงานจาก Coway นะใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเราอยู่กับครอบครัว Coway พ่อนะพ่อบีหมามีออยพี่ธีน้องพีแปลงร่างแล้วเหรอพี่ธี กำลังจะแปลงร่างแล้วนี่แหละครับ
มายืนพักตรงนี้
กับครอบครัวที่ใช้จริงมาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าละแล้วก็มารุ่นนี้ฮะที่บอกเลยว่ารุ่นนี้เก่งมากมีน้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้องนะครับรวมถึงน้ำแข็งก็สามารถทำได้ด้วยย้ำนะว่านี่คือเครื่องกรองน้ำ ที่เก่งสุดๆไปเลยนะฮะซึ่งทำน้ำแข็งได้ด้วย จัดไปงั้นเรามาทำเครื่องดื่มสดชื่นสดชื่นดื่มกันหน่อยดีกว่าระวังนะลูก มาฮะนี่ ไอ้ กลับมาใส่สูทแล้วใส่สูทก็หล่อถอดสูทก็หล่อ
แต่นอนพื้น
<laughs> แปลงร่างแปลงร่าง โอ้
อันนี้ยังไงนะลูก
ย ลูกวันนี้น่ารักมากนะใส่สูทเท่จริงๆแป๊บหนึ่งนะรอก่อนเจอเยลลี่เข้าไป
อันนี้เป็นไงลูกเครื่องนี้ เครื่องนี้เป็นไงลูกเดี๋ยว
เจอเยลลี่เข้าไป มา
นี่คือเจลลี่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรอก่อน
อันนี้เป็นไซนี
เราไปยืนข้างหลัง
น้ำหวาน
เราไปยืนด้านหลังกันดีกว่าทุกคนจะได้เห็นนะ
จะได้ ทาน
มาครับมาครับเห็นไหมเห็นไหมโอเค
เราจะทำน้ำหวานกันหนูชอบสีอะไร
ใช่ ใช่
โอเคอาหยิบขึ้นมาถือไว้
สีอะไรดีมาก
น้องพีชอบสีอะไรครับ
Red พี่ธีละครับ
โอเค
Blue เก่งมาก
คนละสีเลยละกัน เอาเป็นไงเราต้องไปกดน้ำก่อนไหม
ใช่แล้วมาเลยครับ
อ่ะน้องไปกดน้ำสิ
ไปกดโอเวหน่อย
มาเลย
ไปกดน้ำก่อน
ไปกดน้ำหน่อยไป
น้ำสิครับแก้วดี
นู่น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 
เอาเย็น
โอ้นะ
รู้ด้วย
โอเค
นี่กดอันนี้
ใช่แล้ว
ทีเดียว
เล็งให้ตรงรูด้วยนะเยี่ยมมากนี่ไงใช้ประจำใช้ประจำ
แค่นี้พอแล้ว
เดี๋ยวลูก พอแล้วเหรอ
ดื่มคำเดียว เก่งมากเก่งมา
โอเค
ก
ไป
โอเค มาครับ ได้น้ำมาแล้ว
โอ้
นี่คือ
อ้าวหนู
น้ำกรองที่สะอาดนะสามารถกรองได้
ใส่ไปแล้วเหรอ
0.0001 ไมครอน
เอาเลยเอาเลยอ่ะ
มาแล้วสีบลู มาเติมซะหน่อย red ตกแต่งหน่อยด้วยเจลลี่นะ แล้วก็แน่นอนน้ำแข็งด้วยใช่แล้ว
กดน้ำแข็งหรือเปล่าลูก
กดน้ำแข็งด้วยนะฮะมา
แข็งก่อนไหม
ห้ามพลาดครับทุกคน subscription base แบบแม่ออยบอกแล้วนะฮะ1วันพันเหตุการณ์งั้นตัดเรื่องนี้ไปเลย มีพี่ๆโคดี้คอยดูแลให้เลยนะฮะ งั้นเพียงแค่ subscribe ครับ แล้วก็ โดยเฉพาะรุ่น My Ice แบบนี้ สามารถกดน้ำแข็งได้ด้วย happy นี่ไงเห็นไหมโอ้โห โอ้โห ดีมากอ่ะ
ใช้จริง ใช้จริง
ใช้จริงอ่ะปรบมือให้กับน้องด้วยเก่งมาก น้องพีเก่งมาก พี่ทีเก่งมาก
พี่ทีไปเอาน้ำแข็งเหมือนน้องไหมลูก
อ่ะ ตาพี่ทีแล้วมาเอาน้ำแข็งเลย เนี่ยครับหนึ่งปุ่มเท่านั้นนะทุกคนแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตได้เลยครับ นี่ความตั้งใจของ Coway เลย มา พี่ทีกดปุ่มแล้วปุ๊บ กดเลย กดเลย กดเข้าไป
รอนะ
กดอีก กดอีก กดยังนะ
ก่อนนะ
เออ นี่แหละฮะ ได้ทั้งน้ำแข็งนะ แล้วก็น้ำจะเป็น ambient หรือโฮมนะฮะ หรือน้ำร้อนก็ได้ แต่ไม่ต้องห่วงนะ บ้านแบบมีน้องๆหนูๆแบบนี้ บ้านพี่บีมก็ไม่ห่วงครับ เพราะว่ามี Child Lock เพียงแค่กดปุ่ม Child Lock นะฮะ ปุ่มเดียวเท่านั้นแหละครับ เขาก็จะ กันไม่ให้กดปุ่มน้ำร้อนก็คือปลอดภัยแน่นอน
เสร็จแล้วค่ะ
เสร็จแล้วหรอ อุ้ยน่ารักมาก
พี่ทีใส่อะไรบ้างลูกใส่อันนี้ไหม
ดีมาก นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำกันเป็นประจำอยู่แล้วนะถูกไหมหาเนี่ย <laughs> เห็นอยู่เห็นอยู่นะที่บ้านนี้ก็จะน่ารักมากนะ มันจะคอยติดตามทำกิจกรรมกันที่ครัวอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
ก็
สนุกอ่ะ
พอเด็กเขาปิดเทอมแล้วก็จะหาอะไรให้เขาทำแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ
ครับผม
มันก็จะแบบเสียเวลาแล้วมันก็จะวุ่นวาย
เนาะแล้วเขาก็จะได้ฝึกได้เรียนรู้ด้วย
ด้วย
ได้รู้ว่าลูกเราโอ้ยปั้นสวยนะเขาปั้นกลมเลยนะ <laughs> เก่งมากเยี่ยมมากเนี่ยก็ตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมที่สามารถทำที่บ้านได้เนาะโดยมีเครื่อง Coway เครื่องเดียวจบเลยครับ น้ำร้อนน้ำเย็นน้ำอุณหภูมิห้อง รวมถึงน้ำแข็งก็ได้ด้วย นี่
ของ
My Ice นะ
ของพี่ทีชื่อน้ำอะไรคะ
น้ำโคเว
เออ
น้ำโคเว
โอเว
น้ำบลูโคเว
ของน้องพีอ่ะของน้องพีชื่อน้ำอะไรลูก
น้ำแดงโคเว
น้ำแดงโคเว
โอเค
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
อ่ะเพราะว่ามันจะกลายเป็นน้ำลิตรแล้ว
<laughs> เอาถ้าทำเสร็จแล้วโชว์ให้กับกล้องเลย
โชว์หน่อยโชว์
โชว์ผลงานหน่อย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเขาร้อนเขาร้อน
Here's the result. Here's my drink.
อันนี้ใส่เข้าไป
เออ Here's my drink ยิ้มเฉยๆกับกล้อง เลย
This is my drink.
เออ Good job.
It's my drink.
Yay. Good job. โชว์กล้องหน่อยเร็วยิ้มยิ้มยิ้มให้กับกล้องเลยครับ
เอาถ่ายรูป
ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกันนี่ กับผลงานในวันนี้นะฮะ ทุกคนก็เอาไปทำที่บ้านได้ด้วยเช่นเดียวกันนี่ลอกสูตรจากพี่ธีร์น้องพี <laughs> นี่